มาท่านผู้ชมนะครับมากินข้าวแลงนำกันนะครับ เมนู
ง่ายๆได้อบ่าวเฒ่า
เมนูง่ายๆนะครับท่านผู้ชม
ง่ายๆ
เออนะครับเมื่อนี้ก็คืนวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ Happy Birth
แม่หมูอย่าเพิ่งไป
Happy Birth Happy Birthday เจแล้วนะพี่น้องมานี่ละเมนูนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เจว่าบานๆเฮา
กินยังสีละมือนี่กินง่ายๆว่าเป็นหยัง
เออบ่าวเฒ่ากับบริเวณตลาดท่านผู้ชม เจว่าอยู่ง่ายๆกินง่ายๆ
กินง่ายๆกินง่าย
นะครับไม่ต้องอะไรมาก
ๆค่ะ
อันยังเจ็บ
อันลาบปลากระป๋อง
ว่าจะบอกเจว่าคนบ่ต้องคนนะ
เออเจ๊พันคนขอโทษ
ว่าจะคนเป็นโตเนี่ยท่านผู้ชมเจเล่าคนนี่แหละครับ
แมน
คนลาบปลากระป๋องท่านผู้ชมนี่ก็ซุปน้ำไหม้แตงไข่ต้มเอาไหมแม่แม่หมู
แม่หมูมาจะเกิน
กินเลยค่ะ
อ่า
ไปแล้ว
สลองน้ำกันนี่มือนี่
ห่วยอย่าวางสั้นเด้
เมนูสลองนะเจนะ
เออวันเกิดเจ๊เจ๊ขอร้องมากินน้ำกัน
โอ้ย
เออ
Happy birthday ไข่ต้ม
เออ มา
และซุปหน่อไม้
นี่แหละของอาหารสั้นเลิศบ้านเฮาเบาเถาแซ่บ
เออ แมน
แซ่บๆค่
อืม
แซ่บ
ะ
กินง่ายๆบ่มีหมึกบ่มีกุ้งเนาะเจเนาะ
บอบอบยาก
เออ บ่ยาก
เจ๊กินง่ายตัว
เอาท่านผู้ชมกินข้าวก่อนนะครับมากินข้าวน้ำกันนะครับอ่า
อืมแซ่บอยู่มือเท่า
คลิปนี้จะลงให้เช้านะครับผมเช้าวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชมกินข้าวก่อนนะครับจะพาไปรับชมโค้งสุดท้ายอชมพู่นะครับงวดวันที่
กินง่ายๆ
สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับไปฟังน้ำกันนะคนส่งมาให้แล้ว
หมูใช่ปะครับ
อืมเอาแม่หมูลุย
ลุย
เออ
สั่งลุย
ข้าวเหนียว <laughs> เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะกินพี่น้อง
เนี่ยนี่มาเหรอ
โอ้นี่บ่าวเฒ่าอยากกินนี่พี่น้องลาบ
ลาบปลากระป๋อง
ลาบปลากระป๋อง <laughs> ซุปน้ำมันอีกแล้ว
อืม
ไข่ต้มแล้วก็แตงเอากินข้าวก้อนทำชมมากินน้ำกัน
อ่าค่ะ
นะครับผมสวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับคืนวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับตอนนี้อชมพู่อยู่ในสายนะครับจะพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับมารับชมโค้งสุดท้ายอชมพู่นะครับงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด้อครับท่านผู้ชมเพราะว่าดึกแล้วนะครับผม เอฟ ซี อาจจะพักผ่อนนะครับอ่าเอามาฟังน้ำกันนะครับสวัสดีครับอชมพู่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่บ่าวและคุณพ่อคุณแม่นะคะและน้องทุกๆคนนะคะสำหรับ เอฟ ซี ของพี่บ่าวนะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้โค้งสุดท้ายนะคะคุณพี่บ่าวโค้งสุดท้ายนะคะชอบประจักษ์กันเลยนะคะหรือว่าดูกันก่อนนะคะ
ครับ อ่า อ่า ถ้าชอบนะครับ
ผู้จะวาง
<laughs> ถ้าชอบก็ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่ง
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
รัฐบาลหาลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม อชมพู่ให้ต่องวดมาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่า ชุดสองตัวสามตัวแล้วก็หลักร้อย มาดูโค้งสุดท้ายจะมีเปลี่ยนแปลงหรือจะเน้นให้ตัวไหนนะครับผม มีเปลี่ยนแปลงไหมครับอชมพู่
ค่ะ ถามว่าเปลี่ยนแปลงไหมนะคะก็มีอ่าก็คือผู้ก็จะมีหยุดชุดหนึ่งนะคะ
อ่า ครับ
แต่ก็อยู่ในตัว ตัวเด่นบนเหมือนกันนะคะ
ครับ
เพียงแต่สลับล่างกันเท่านั้นเอง
อ่า
นะคะจากแปดเป็นเก้าอะไรทำนองนั้นนะคะ
ครับ
อย่างชุดชุดเอ่อชุดเต็มกับโค้งสุดท้ายนะคะ
ครับ
เอาเลยค่ะพี่บ่าวค่ะ
อ่า เอาเลยครับ เดี๋ยวนะครับ
อ่าวิ่งหกวิ่งบนนะคะหกกับเจ็ดนะคะ
อชมพู่เดี๋ยวนะครับผมหกกับเจ็ดตัวเดิมนะครับ
ตัวเดิมค่ะแต่ผู้จะเน้นไปทางเท่าๆกันนะคะ
ครับ ครับ
ก็คือหลักร้อยก็เหมือนเดิมนะคะพี่บ่าวหลักร้อยเหมือนเดิม
ครับ
ก็คือศูนย์สองห้าก็เน้นเม็ดเดียวก็คือเอาเลขสองค่ะ
อ่าหลักหลักร้อยนี่ฟันฟันธงไปที่สอง
นะหลักร้อย ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้ชุด
ศูนย์กับห้าคือตัวรองนะคะ
ครับศูนย์กับห้าตัวรอง
ใช่ค่ะแล้วก็ ใช่ค่ะผู้ฟันไปที่สอง
เลขเด่น เลขเด่นหกกับเจ็ดนี่เด่นเท่ากันเลยครับผม
เท่ากันค่ะเท่ากันนะคะ
อ่าโค้งสุดท้ายก็เด่นเท่ากัน
อ่าแต่ถามใจออผู้ก็คือถามผู้ว่าผู้ก็จะชอบเลขหกนะผู้จะวางให้เม็ดเดียวนะคะก็คือสามตัวเม็ดเดียว
ครับ ครับ ครับ
หรือว่าอ่าภายในชุดสามหางนี่ชอบก็หลักร้อยยังไม่หลุดนะคะเสียบเลยค่ะ
อ่า
นะคะเอาเลยนะคะสี่หก
ครับผม ครับ
สี่เจ็ด
อ่าสี่หก
เก้าหกนะ
สี่หกสี่เจ็ดเก้าหกอ่า
ใช่ค่ะชุดเต็มคือแปดหกนะคะแต่ผู้ไม่เอาแปดผู้เอาเก้านะคะ
ชุดสะ ครับ สี่หกสี่เจ็ด
เก้าหก
เก้าหกอ่า
ใช่ค่ะ
ให้ต่องวดไม่มีเก้าหกมีเป็นแปดหก
ใช่ค่ะผู้คิดว่ามันน่าจะดับนะคะ
ครับ ครับ
<laughs> มันติดดับผู้ผู้ก็เลยเออระวังชุดเต็มระวังฟันโค้งสุดท้ายนี่คือเอ่อหลายๆอย่างที่ผู้มันนั่งติวเข้มสำหรับตัวเลขนะคะ
อ่า ครับ อ่า
เนาะแล้วก็สามตัวเม็ดเดียวแผ่นๆเลยค่ะก็คือสองเก้าหกนะคะเม็ดเดียวค่ะ
สองเก้าหก
ใช่ค่ะเม็ดเดียวเลยค่ะ
อ่า นะครับ
แล้วก็ ใครชอบก็เอาหลักร้อยมาเสียบกับสี่ หกเจ็ดอ่าสี่เจ็ดแล้วก็นะคะหลักร้อยมาเสียบเอาค่ะแต่ผู้จะวางเม็ดเดียวคือสองเก้าหกนะคะ
ครับ สี่หกสี่เจ็ด เก้าหก
ใช่ค่ะ
อ่า สองตัวเน้นที่ตัวไหนครับอชมพู่
เก้าหกค่ะ
เน้นที่เก้าหกวงเลยใช่ไหมครับหรือยังไง
ใช่วงเลยค่ะเก้าหกคือผู้จะให้สามตัวก็คือสองเก้าหกเม็ดเดียวนะคะ
ครับ อ่า
เม็ดเดียวเลยค่ะ
หลักร้อย
นะคะ
นะครับท่านผู้ชมศูนย์ สอง ห้าถ้าไม่ชอบศูนย์เอ้ยถ้าไม่ชอบสองเอาศูนย์เอาห้ามาใส่ สอง เก้า หกสองสี่
ใช่ค่ะ
หก สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ หก
ใช่ค่ะ
ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า หก ห้า สี่ หก ห้า สี่ เจ็ด ห้า เก้า หกนะครับหยิบเอาหลักร้อยมาใส่ได้ใช่ไหมอชมพู่
ใช่ค่ะ
แต่อชมพู่
เอามาใส่เลย
ฟันให้สองอืม
ไม่ใส่ให้ค่ะ
ครับ
เม็ดเดียวเลยนะคะแข่งแข่งวัดเลขวัดใจกันเลยนะคะ
ครับผม ครับ
อ่า
อืม
ไปข้างล่างเลยค่ะ
ครับผม
ล่างก็เอ่อวิ่งแปดกับห้าตัวเดิมนะคะ
วิ่งล่างวิ่งแปด ครับ
ก็คือศูนย์แปดศูนย์ห้าแล้วก็ห้าแปดนะคะ
ศูนย์แปด ศูนย์ห้ามาจากไหนครับแล้วก็ห้าแปด
ก็คือเอ่อศูนย์นี้ก็คือของผู้มันจะมีสิบอยู่แล้วหลักสิบนะคะ
อ่า
อ่าผู้คิดว่าของผู้มีห้าอยู่แล้วอ่าชุดเต็มของผู้มีอ่าศูนย์แปดใช่ไหมสามศูนย์แปดสามแปดสามห้าห้าแปดห้าห้าใช่ไหมผู้
ครับชุดเต็ม
ผู้ผู้จะเม็ดรอง
ชุดเต็มที่ให้ต่องวดมีศูนย์แปด สามแปด สามห้า ห้าแปดแล้วก็กันห้าห้านะครับแต่ศูนย์
ใช่ค่ะ
แต่เด่นวิ่งล่างให้ต่องวดห้ากับแปด ครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็คือตัวเดิมนะคะแต่เพียงแต่ว่าเพิ่มเติมก็คือศูนย์ห้านะคะ
อ่าครับผม
อ่าก็คือสามหางศูนย์แปดศูนย์ห้าแล้วก็ห้าแปดนะคะ
ครับ
ถามอชมพู่ก็คือผู้อชมพู่จะผู้ก็จะกลมวงกลมให้เลยก็คือศูนย์แปดกับห้าแปดนะคะ
ครับ
ศูนย์ห้าตัวรองนะคะ
ให้วงตัวไหนเน้นตัวไหนอชมพู่
อ่า ห้าแปด
ห้าแปด
ใช่ค่ะเม็ดเดียวเลยค่ะ
ห้าแปดเม็ดเดียว ตัวรองตัวรองคือศูนย์แปด
ใช่ค่ะ ศูนย์แปดค่ะศูนย์ห้านะคะ
ตัวกันคือศูนย์ห้า ศูนย์ห้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ยังติดเพราะว่าอชมพู่ให้ให้เด่นห้าต่องวดนะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า เอามาดูมาชมด้วยกันนะครับผม แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับอชมพู่อยู่ในสาย นะครับชุดที่อชมพู่ให้ต่องวดนะครับ อ่า เด่นบนนะครับวิ่งบนหกกับเจ็ดเหมือนเดิมหลักร้อย ศูนย์ สอง ห้าเหมือนเดิมนะอชมพู่นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าแต่โค้งสุดท้ายนะครับ ฟันธงไปที่สอง เก้า หกหางเดียว ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าสองตัว
ใช่ค่ะ
สี่หก สี่เจ็ดตัวเดิมนะครับ เปลี่ยนแปลงนะครับเน้นที่เก้าหกนะครับให้ต่องวดเน้นแปดหก แปดหกนี่ตัดไปเลยหรือยังไงอชมพู่
ก็ให้เขาไปดูในชุดเต็มถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่เขาชอบชุดเต็มนะคะอ่าแล้วก็มีสองมาให้เลือกคือโค้งสุดท้ายที่จะฟันให้เหลือน้อยที่สุดนะคะ
อ่า ครับ อ่า ครับ
อ่าจะได้แบบว่าเออชอบก็จัดไปเลยค่ะ
อ่าอันนี้คือชุดเต็ม
อย่าเพื่อ ใช่ค่ะ
นะครับ สองสี่หก สองสี่เจ็ดก็ยังเหมือนเดิมนะครับถ้าจับหลักร้อยเด่นที่สองนะครับต่องวดอชมพู่ให้หลักร้อยศูนย์สองห้าเด่นสองกับห้าโค้งสุดท้ายหลักร้อยฟันไปที่สอง นะครับอันนี้คือชุดเต็มที่ให้ต่องวดนะครับผม อ่าโค้งสุดท้าย หางเดียวสองเก้าหกนะครับสองตัวสี่หกสี่เจ็ดเก้าหกนะครับไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ได้ท่านผู้ชมเด้อเผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวนะอชมพู่นะหรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
ใช่มันมีหลายรางวัลนะคะ
ชุดล่าง ชุดล่างให้ต่องวดเด่นห้ากับแปดนะครับโค้งสุดท้ายฟันเหลือแปดตัวเดียว นะครับชุดเต็มศูนย์ แปด สาม แปด สาม ห้า ห้า แปดกันห้าห้าโค้งสุดท้ายสรุปให้เหลือศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ ห้านี่มาจากนะครับให้ต่องวดเด่นห้าอชมพู่ให้เป็นตัวกัน นะครับเน้นฟันธงไปที่ห้าแปด นะครับอ่าตัวรองศูนย์ตัวรองศูนย์แปดนะอชมพู่นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะศูนย์แปด
อ่าเอาแคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชมอันนี้ชุดดับเผื่อใครชอบนะครับแคปไปเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อชุดดับอชมพู่นี่ครับ
นะคะ
อ่า
อย่างเลขดับนะคะเลขดับไม่มีในกองฉลากฉลากนะคะ
อ่า อ่า ถ้า
ชอบในตัวฝันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ
อ่า
เดี๋ยวจะหาว่าเอาชมพู่มาเสียวค่ะจัดเลยค่ะ
หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดถ้าชอบนี่ก็หาไว้เลยนะใช่ไหมอชมพู่
อ่าหาเลยเลยค่ะใช่ค่ะ
<laughs> เพราะว่างวดที่แล้วห้าเก้าก็มานะท่านผู้ชมนะ
ใช
อชม่
ใช่ปีนี้หลุดสองคนแล้ว
อ่านะครับหลุดสองงวดแล้วดับล่างอชมพู่บอกว่าอันนี้ให้ตามสูตรนะท่านผู้ชมนะเออมาได้พี่น้องนะครับอชมพู่บอกมาได้อันนี้ลงให้เพราะว่ามี
นะคะ
เอฟ ซี ถามมาแล้วก็อยากให้ลง นะครับพี่น้องแคปไปเบิ้งนะครับอ่ามาได้นะครับผม เอานะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผม
อยู่ในของผู้เลยจัดเลยค่ะ
<laughs> เลขเลขในดวงใจก็เลขประจำบ่าวเฒ่าครับอชมพู่ห้าเก้าออกไปแล้ว นะครับเหลือแต่ศูนย์ห้า
มันก็มีสิทธิ์ออกได้ใหม่นะมันก็มีสิทธิ์ได้อยู่
อ่า อาจจะมาเก้าห้าก็ได้นะงวดนี้
ใช่มันได้หมดเลยค่ะนะ
อ่า แต่ไม่รู้บ่าวเท่าได้ไว้หรือเปล่าลอตเตอรี่ไม่แน่ใจแต่งวดนี้ศูนย์ห้าห้าศูนย์ได้ไว้อยู่ งวดที่แล้วนะครับเอาแต่เก้าห้าออกห้าเก้า
ในเน็ต
นะครับเพราะ เอฟ ซี บอกว่าเลขประจำบ่าวเท่าเลยห้าเก้าเก้าห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์เลขในใจบ่าวเท่าก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์
ใช่ผู้ยังคิดว่าพี่บ่าว
เออ
หนักแน่เลยผู้ยังคิดเลยเออนะฮะก็ผู้คิดเลยว่าพี่บ่าวโหเต็มคาราเบลแน่เลย
เออ เออ เอานะครับเผื่องวดนี้นะครับถ้าใครชอบชุดเต็มนะครับผมหรือนะครับชุดโค้งสุดท้ายอ้าวลืมเขียนโค้งสุดท้ายให้อชมพู่ นะครับชุดโค้งสุดท้ายอืม อันนี้ชุดโค้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม ตัดให้ เหลือ น้อยชุดลงน้อยคู่ลง นะครับ
ใช่ค่ะน้อยชุดนะคะ
เอาบ่าวเฒ่า จะรบกวนอชมพู่เท่านี้ครับผม
ค่ะก็เนาะจะถึงแล้วค่ะ
ครับ
ก็ขอให้แบบว่าทุกๆท่านนะคะคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่บ่าวก็ขอให้รวยๆปังๆสำหรับวันที่สิบหกนี้นะคะก็ขอให้รวยๆกันทุกๆท่านนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับอชมพู่ครับรวยๆเช่นกันครับผมสวัสดีครับ นะครับท่านผู้ชม สายตรงสายด่วนอชมพู่นะพี่น้องนะโค้งสุดท้ายนะครับ ผู้ใดมักก็ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ได้พี่น้องได้เป็นแนวทางนะครับแนวทาง สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ลอตเตอรี่นะพี่น้องบ่มักก็บ่เป็นอย่างดูไว้เฉยๆนะครับ เลขดับอชมพู่กับย้ำอยู่นะครับเด้อถ้าตรงกับเลขที่ชอบนะครับก็จัดเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับเพิ่นก็ให้ตามสูตรเพราะ เอฟ ซี ก็รอ อ่าเอานะครับโค้งสุดท้ายนะครับได้มาแล้วนะครับผมบ่าวเฒ่าขอบคุณนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่และทุกท่านอายุมั่นขวัญยืนนะครับพบกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ